สุนัขนะครับที่มีเห็บหมัดเยอะแบบนี้นะ เราอาบน้ำด้วยแชมพูสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนแล้วก็ลดเห็บหมัดไรลดผื่นแดงผื่นคันเนี่ย แล้วก็มีเห็บหมัดเยอะเราจะใช้เพิ่มเป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมกับแชมพูด้วยนะครับ เพื่อที่จะหมักเอาตัวเห็บหมัดจะได้กำจัดเอาตัวเห็บหมัดออกไปให้หมดนะครับ อันนี้จะใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะหนึ่งซีซี นะครับ เพื่อที่จะผสมน้ำผสมแชมพูนะครับ นี่นะครับหนึ่งซีซีนะครับ ผสมกับน้ำ ปิดฝาไว้ก่อนคน นะครับ นี่หนึ่งซีซีนะ อันนี้เราใช้น้ำยาหนึ่งซีซี ต่อน้ำสามลิตรโดยประมาณนะครับ นี่นะครับมันจะได้น้ำยาสีแบบนี้เลยเห็นไหม เป็นน้ำยาที่เราผสมกับน้ำแล้วนะ เพื่อที่จะใช้ในการผสมกับแชมพู นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเห็บหมัดครับ ผสมแล้วก็เราใช้เป็นแชมพูสมุนไพรนะครับ สูตรที่ดูแล ผิวหนังและขนแล้วก็ลดเห็บหมัดไรได้ด้วยนะครับ ใช้ อัตราส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับ ผสมกับน้ำสิบส่วนนะครับ เราก็จะใช้น้ำตัวที่ผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดแทนน้ำปกติน้ำธรรมดาเลยนะครับ นะครับ เราก็จะได้แชมพูและน้ำยากำจัดเห็บหมัดที่อยู่ในขวดเดียวกันแบบนี้เลยนะ เราก็เอามาหมัก ตัวน้องอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะดูแล ผิวหนังแล้วก็กำจัดเห็บหมัดไปพร้อมกันนะครับ อันนี้เราก็จะหมักไว้บนตัวน้องประมาณสิบนาทีนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเห็บหมัดออกครับ แล้วก็ อาบน้ำปกตินะครับให้น้อง อีกรอบหนึ่ง อาจจะระวังบริเวณใบหน้าหน่อยนะครับ เราค่อยลูบๆไม่ฉีดเข้าหน้าโดยตรงนะครับ มีเห็บหมัดทุกส่วนเลย ฉีดพ่นให้ให้ค่อนข้างทั่วหน่อยนะ บริเวณหูบริเวณอะไรนี่มี ทั้งหมดเลยนะ น่าสงสารจึง เดี๋ยวจะกำจัดออกให้หมดนะครับ หมักไว้สิบนาที เห็บหมัดก็จะค่อยๆร่วงออกไปตายนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ยาแรงแล้วไม่ได้ใช้เกินปริมาณที่ ฉลากยากำหนดไว้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นอันตราย ถ้าใครแพ้น้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือยางนะครับ แต่ว่าช่างนะใช้แล้วช่างไม่ได้แพ้นะ ช่างก็เลย มือเปล่า original เลย แล้วก็พอหมักไว้สิบนาทีเสร็จแล้วเนี่ย เราล้างออก แล้วเราก็ใช้น้ำยาที่เราผสมไว้แล้วอันนี้นะ ราดใส่ตัวน้องอีกทีนึง เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะ กำจัดเห็บหมัดให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ ก็คือราดแล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำออกอีกนะ เช็ดตัวให้หมาดแล้วก็ไปเป่าแห้งได้เลยครับ เห็บหมัดมันจะค่อยๆไต่ร่วงออกไปตาย แล้วก็อัตราส่วนน้ำยาหนึ่งซีซีต่อน้ำสามลิตรนี้ เราผสมน้ำแล้วก็ใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นบริเวณที่มันมีเห็บหมัดอยู่บนผนังก็ได้ หรือว่าใส่บัวราดบริเวณ เป็นสนามหญ้านะครับ บริเวณที่เปียกน้ำได้รอบๆบ้านนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเห็บหมัดที่แอบซ่อนอยู่รอบๆบ้านได้ด้วยนะครับ เห็บหมัดจะได้